อาร์เซนอลสนคว้าทรอสซาร์ร่วมทีม สื่อต่างประเทศรายงานว่าอาร์เซนอลมีโอกาสสูงที่จะคว้าตัวเรอันโดร ทรอสซาร์ปีกทีมชาติเบลเยียมของไบรตัน โดยมีรายงานว่าทรอสซาร์เริ่มมีปัญหากับโรเบโต เดแซบี กุนซือไบรตันหลังจบศึกฟุตบอลโลก 2022 เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวก็ยังไม่ได้ลงสนามเลยนับตั้งแต่เข้าสู่ปี 2023 และล่าสุดก็ถูกตัดชื่อออกจากทีมในศึกพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่เปิดบ้านชนะลิเวอร์พูล 3-0 สื่อต่างประเทศบอกอีกว่าอาร์เซนอลกำลังเดินหน้าอย่างหนักและใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับไบรตันแล้ว โดยเป็นการขอซื้อขาดทันทีในตลาดหน้าหนาวนี้